นายพิทักษ์อินทศรผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2ศรีราชาไปตรวจสอบฟาร์มเนี่ยชื่อฟาร์มสิงโตนะคะอยู่ที่ซอยลับแลพื้นที่หมู่ 5 ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราไปขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปเจอลูกเสือโคร่งโผล่กลางชุมชนเมื่อวานนี้แล้วก็มีคลิปแพร่ออกไปเจ้าของสัตว์ไปพบกับตำรวจแล้วก็รับเสือตัวดังกล่าวกลับไป สอบถามบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นไลเกอร์นะคะแต่ว่าไป paint ลายเสือเพื่อใช้ในการถ่ายภาพยนตร์ให้มีลักษณะเป็นเสือโคร่ง โดย การถ่ายทำเนี่ยอ้างว่าจะใช้เวลา 3 เดือนเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกอ้างว่ามีการอาบน้ำลบลายที่ paint ออกแล้วจากเสือโคร่งก็กลายเป็นไลเกอร์เหมือนเดิม ซึ่งทางกรมอุทยานจะขอให้ paint ลายอีกครั้งหนึ่งในวันนี้จะได้เอามาเปรียบเทียบกับรูปภาพกับคลิปในวันที่เกิดเหตุว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวกับที่ปรากฏในคลิปหรือเปล่าค่ะ เจ้าของยังไม่สะดวกให้ข้อมูลนะคะเพราะว่าอ้างว่าอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะรวบรวมเอกสารรายละเอียดมายืนยันแล้วจะเอามาแสดงต่อเจ้าหน้าที่อีกครั้ง ถ้าพบว่าสัตว์ดังกล่าวเป็นเสือโคร่งจริงเจ้าของฟาร์มที่อ้างว่าเป็นเจ้าของก็มีความผิดค่ะเพราะว่าไม่ได้แจ้งมีเสือโคร่งไว้ในครอบครอง สำหรับไลเกอร์ไม่ได้อยู่ในบัญชีสัตว์ป่าควบคุมที่จะต้องแจ้งการครอบครองจึงดำเนินการเอาผิดไม่ได้ เชื่อว่าในอนาคตก็อาจจะเกิดปัญหาค่ะเพราะว่าพอมันโตเต็มวัยแล้วไลเกอร์เนี่ยตัวจะใหญ่กว่าเสือโคร่งซะอีกค่ะ